โอ้โหใหญ่ โอ้โห ใหญ่จริงๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสวนผักกันอีกคลิปครับ คลิปนี้จะมา มาอัปเดต กล้วยหอมครับที่ปลูกไว้ อันนี้จะเป็น จะเป็นหน่อสองครับ หน่อสอง ซึ่ง ซึ่งผมเอาไว้สองหน่อครับ แต่ว่าจะ จะเอาไว้ ระยะสั้นเกินไป เดี๋ยวผมจะพาไปดู หน่อฝั่งนั้นครับ ต้นใหญ่ กำลังออกเครือครับ น่าจะหมดแล้วแหละ หวี พอดี พอดีกำลังกำลังเอาหญ้าตะไคร้เสร็จครับ พวก พวกต้นขี้เหล็กอะไรก็ สางใบเขาหน่อยครับให้ตะไคร้เขารับแดดด้วย ถ้าตะไคร้ไม่พอแสงแดดก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับจะอ่อนแอ ฝั่งนี้ที่ไรที่เขาได้รับแดดก็กอเขาจะใหญ่หน่อย ช้าเกินครับ มาเอานั้นเขาช้าเกินเอาเอาหญ้าเขาช้าเกินเขาท่วมหมด พวกใบขี้เหล็กอะไรเขาท่วมหมดครับ นี่ครับหน่อฝั่งนี้ ใหญ่ครับ มีเวลาก็จะมาทำความสะอาดเรื่อยแหละครับทำความสะอาดกอ น่าจะเริ่ม น่าจะเริ่มใกล้แล้วแหละครับใกล้จะ ใกล้จะออกเครือแล้วแหละ ถ้าเราหมั่นสางกอ มันก็มันก็ช่วยลด โรคได้ครับ โดยที่ผม โดยผมปลูกช่วงแรกๆผมจะปลูกตะไคร้รอบครับรอบ กอ ฝั่งละ ผมจะปลูกผมจะปลูกฝั่งทางทิศใต้ครับ พวกตะไคร้พวกอะไร พวกมะเขือเนี่ยครับปลูกฝั่งทางทิศใต้ได้ ฝั่งฝั่งทางนู้นฝั่งทิศตะวันตกครับ ทางนี้จะเป็นทิศตะวันออก ถ้าเราปลูกใหม่ๆผมก็จะปลูกพวก มะเขือด้วยครับมะเขือพวก ถ้าเข้าช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นพวกผักชีครับผักชีจีนผักชีลาวอย่างนี้ปลูกรอบๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขุดเยอะครับเดี๋ยวโดนรากต้นกล้วยครับ สังเกตดูว่าค่า ถ้าเรา ถ้าเราปลูก ถ้าเราปลูกหลายสิ่งหลายอย่างสังเกตดูเขาจะเขาจะโตเร็วมากครับ ใส่ปุ๋ยแค่ สองครั้งเองครับ สองสามครั้งเอง ฝั่ง ฝั่งทางทิศเหนือนี่ก็สามารถปลูกได้ครับพวก ฝั่งทางนี้ครับทิศเหนือก็จะปลูก ปลูกสามารถปลูกพวกกระชายพวกนี้ครับเขา เขาจะไม่ชอบแสงแดดเท่าไหร่พวกกระชายพวก พวกผักแพ้วผัก ผัก ชะพลูพวกนี้ครับจะเหมาะเขาจะไม่ชอบ ถ้า ถ้าปลูกห่างได้ถ้าเราปลูกแบบผสมผสานได้จะดีครับ เราก็จะเป็นการประหยัดปุ๋ยในตัว ระหว่างแถวก็ ถ้าปลูกระหว่างแถวได้ก็จะ ห่างกัน ห่างกันก็ประมาณ ระหว่างแถว ระหว่างแถวก็ประมาณสิบเมตรครับ ความห่าง ความห่างของระยะแถวต่อแถวก็จะประมาณยี่สิบเมตรได้จะดีครับเราก็ เราก็สามารถปลูกพวกผัก พวกผักพื้นบ้านของเราได้ครับ ผสมปนเปกันไป ได้กินหลายอย่าง ได้ทั้ง แต่ผมปลูกอันนี้ด้วยนะครับ ปลูกไอ้ ชมพู่ด้วยครับปลูกให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง เดี๋ยวผมจะตัด เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเริ่มตัด หน่อครับ เดี๋ยวผมจะเหลือหน่อไว้ จะเอาจะเอาไว้หน่อนี้ครับ หา ก็ตัดเรื่อยเลยครับ พวกนี้ก็จะ ไม่ต้องขนหนีครับพวกนี้ ผมจะเอาไว้ ให้เขาออกมาข้างนอกเลยครับผมจะไม่ ผมจะไม่เอาไว้ครับหน่อข้างใน ให้ข้างในเขาโล่งครับ พวกหน่อพวกข้างในอย่างนี้ผมก็จะ ตัดทิ้งหมด เวลาให้ปุ๋ยก็ ปุ๋ยวะผมก็จะหว่าน พุ่นเนี่ยนะครับ ประมาณ ห่างจากโคนต้นก็จะประมาณสามเมตรนู่นแหละครับ เวลาให้ปุ๋ย โดยระบบรากของต้นกล้วยเขาจะ เขาจะเป็นคล้ายๆกับ ต้นตะไคร้ครับกอตะไคร้นั่นแหละ ซึ่งเขาจะมีแต่ว่าจะต่างจะต่างจากต้นกล้วย กล้วยเขาจะเป็นเขาจะแบบรากฝอยครับ แต่ว่าก็ดีเขาถ้าต่อสองต่อหน่อสองหน่อสามเขาจะโตเร็วครับ เพราะว่า เขาจะได้เขาจะได้จาก รากของต้นแม่เขานั่นแหละครับ รากของต้นแม่เขาดูด ดูดธาตุอาหารครับ หน่อ หน่อเขาก็จะหาอาหารได้เร็วครับ เพราะว่า รากของกล้วยของเราเขากระจายตัวอยู่แล้วครับเขาจึงโตเร็ว ยิ่งถ้าเรา ทำ สภาพแวดล้อมให้เขาเหมาะสมครับ ให้เขามีไม้พุ่มไม้ ปลูกพืชคลุมหน้าดินได้ก็ยิ่งจะดีครับ บังคับให้เขาออกจากต้นชมพู่เรื่อยๆครับ อ๋อ อ๋อตัวนี้ก็ไม่เอาครับ เขาจะใกล้ต้นชมพู่มากเกินไป ครับ จะเอาไว้หนอนี้นะ ให้เขา ให้เขา ให้ตรงกลางเขาโล่งไปเรื่อยครับ ต้นนี้ก็จะเอาไว้หน่อนี้ครับ ให้เขาห่างกันหน่อย เอาไว้หน่อนี้ ครับก็จะ ปลูก ปลูกหลายอย่างมันก็อย่างนี้แหละครับได้ประโยชน์หลายอย่าง บางทีเราให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยมะเขือให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยพวกตะไคร้พวก เนี่ยครับเขาก็ได้ กล้วยเขาก็ได้อานิสงส์ด้วยครับ เป็นปุ๋ยด้วย รอบๆนี้ผมก็จะ ไม่ให้เขา ไม่ให้เขารกเกินไปครับ รอบๆตรงใกล้ๆกอเขานี่ผมก็จะไม่ให้เขา นั่นเกินไป ให้เขาลงหน่อยครับรอบๆกอ เดี๋ยวฝั่งทางทิศ ทิศเหนือนี่ผมจะลงกระชายอยู่ครับ กระชายก็ไม่จะไม่ได้จะไม่ขุดมากครับขุด เอาใช้ ใช้พลั่วขุดเอาเลยครับ เครือ เครือของหน่อแรกก็จะแตกครับ หมดหนาวจะมาช่วง จะมาช่วงฤดูฝนพอดีครับมัน มันก็เลยคาบเกี่ยว ก็เลยทำให้ผลแตกครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมามันก็ มันก็มีหลายสาเหตุครับทำให้ผลแตก บางทีเราให้น้ำเยอะเกินไปอย่างนี้ครับให้น้ำไม่สม่ำเสมอ ให้น้ำชุ่มเกินไป ช่วงที่ผลเขากำลังกำลังพัฒนาผลครับ ช่วงกล้วยเขากำลังพัฒนาผลถ้าเราให้น้ำเกินไป ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้กล้วยผลกล้วยของเราแตกได้ครับ ให้น้ำน้อยเกินไปก็ไม่ดีครับ น้อยเกินไปก็อาจจะแตกได้เหมือนกัน อีกอย่างก็จะเป็นการให้ปุ๋ยครับ ต้องบำรุงเขาบ้างครับพวก พวกแคลเซียมพวกอะไร พวกปุ๋ยแคลเซียมครับ เขาจะได้ เขาจะได้ เขาจะได้ขยายได้ดีครับขยายผลได้ดี ขยายเซลล์ได้ดี บางทีก็ถ้ามันทึบเกินถ้าเขาไม่ได้รับแสงก็อาจแตกได้เหมือนกันครับถ้ารับ ถ้าเครือของเราไม่ได้รับแสงแดด สำหรับคลิปนี้ ผมเอ๋สวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ